โอ้ห้องน้ำอยู่นี่ตัวนี้
มันไม่ใช่ของเขา
เอ้ยเศร้ายาก
ไม่รู้เลย
ยาก ไงคนไทยเป็นไง โดน อยากโดนอยากโดนที่นี่มา เนี่ยไอ้ปะขนาดซูมอะไรมันก็ยังชัด
รูปที่ดี
เออมันไม่แฟดเลย นายใช้แฟลชแต่แรกอะบอกแล้ว
เอาแล้วก็พัก เอาหมวกอยู่ดิแล้วหมวก
รูปนี้สวยอันกรอบ มือแล้วไปปรับแสงปรับแสง
เออเขารู้ไปเขาต้องไปเบิ่งของเขาวัน
ใส่หนูปั๊บแจ็ค
มองกรอบรูปหลายๆมึงเห็นบ่ของเขาทักคืออ่ะเขาสิแอบถ่ายรูปเขาดิแล้วเขาต้องไปเบิ่งว่ามีรูปเขาสิคันเขาเอาเขาก็ซื้อคันเขาเอาเขาก็
โอเค บ่ รอว่า
<laughs> วางกันเหรอ
เรา
เราเป็นตอนเขาไปพูดระเบิดถ้าเขามาลงมาก่อน ไม่เป็นจั่งซี้ล่ะทีนี้เขาลงมามันมาอยู่จั่งซี้
เนี่ยตอนนี้ยังเห็น
นี่เบียร์รูปนี่สวยแม่
เฮ้ยกูอยากใส่อยู่ดิ
นี่สวยแฮะ อ๋อเขาเอารูปเขาเข้าไปอัดกรอบก็ได้
เดี๋ยวมันอยู่ไกลกันโพด
เออมันอยู่ไกลกัน
แม่นมันสิแบบ
ไก่ มองหน้ากันเลยเนาะ
มองลงหรอก
นี่มันว่าร้าน
นี่ล่ะตรงที่มันเย็น
มานั่งเลย นั่งกูก็นั่ง
ทางเทิงมันบ่ฮอดเด้แม่นบ่
มานั่งบัลลังก์
โอ้ยไผสุมควัน
เออแม่
หมอกมันบ่ฮอด
เอ้ย
ตอนนั้นเขามาจังวงเกาะตอนเที่ยงที่เขาขี่รถกลับอ่ะ เออ
เที่ยงพุ่นละ
เรื่องสิมาเฮ็ดหยังแท้
เรียน
ตอนนั้นเขามาได้ตี 5จริงนะ
เฮ้ยมันบ่มี มันบ่มีเพราะว่าช่วงมันเป็นช่วงหน้าหนาว
โอ้ย
โอ้ยโคตรเย็นเลย
เป็นเขาเทิงมันหนักหมดหนาว
มาอีกแล้ว
ว่าเป็นไอเลย
เฮ้ยวัด ฝาปิดเล่นกล้องเลย
เออว่ามันเสียดีเด้
อ่า
เอา
มาฝาปิดเล่นกล้องเลย
ไหนวะ
อ๋อปิดปิดปิด เอามา เอาแต่
โอ้โห หนาวหนาว
ไปดีวะ ไป
อ่า โอ้
เขาไม่เห็นเขา
โอ้ <laughs>
โอ้เห็นผมเลย
นายนอนแหม
บอกว่าไปยัยลูกไปมึงอยู่หน้าแหม ไม่เห็นหรอก
หนามีแต่ไอเหรอ
I love you เลย
มามา เห็นมันอีกเออนี่เอากูรักเลย
มาให้เดียว
อ้าวฮอนแล้ว
ได้แบบไหน มาแล้ว
อ๋อแตกต่างจากเครื่อง
แต่ว่าเทิงๆฮ้อนนี่เนี่ย ยิ่งสูงยิ่งเหงื่อ
เลยไปไอ้บอส